เอาอันตรายทั้งนั้นเลย อันนี้เก็บก่อน ใครตดเหม็น ใครตดเหม็น
ใครตด
ยูดูแมน
ใครตดเหม็น
อู้
ยูดูแมน
ยูยูตดเหม็น
อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ
กินจูเด็กเว้ย เฮ้ยไปเอาข้าวฝนดิ
เออตกลงมาเลย
เดี๋ยวตกตกตกลงมาเอาตกลงมาเลย ไหน ไหนไหนไหนโอ้ย อันนี้เร็ว อันนี้เร็วเอามานี่ โอ้ มาเร็ว โอ้ย มาเร็วมาเร็ว
โดนดันแล้ว
ชนกันแล้ว ไหน ชนตูเด็กชนตูเด็ก ชนตูเด็กแล้วเว้ย บอกป้าฝน ชงนมให้วาหน่อยครับบอกสิ
นมอยู่ข้างล่าง
เหรอโอ้โห
อยู่ตรงกับหน้าห้อง
โอ้ โหเอานวดหลังให้ลุงแมนนวดหลังให้ลุงแมนก่อน เออ
จะตรงไป
เอานวดนวดนวด
เลือดจ้า
อ๋อ
มา
เอาเลย โอ้ย
มารับแล้วครับ มามีมารับแล้ว ไปหามามี
ใครมารับ ใช่เปล่า ดูสิ
ไปขี้บนรถเลย
ทำไมมาไม่เนี่ย
ไหน
มาวิ่งไปไหน
ไม่มาหรอก โกหก เล่นไปก่อนให้ป๊าป๊ามารับเอง ปะใคร
ไป
มีอยู่ล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างไปไปลูกไป
เอาจะไปเจอที่
ไปเอารถแมคโครไปด้วยไปเล่นบ้านหล่อมาก
เอาอันนี้ไปด้วย
เอาไหนไปด้วยเอามาเลยเอามาเลย
บายบาย เด็กดื้อไปแล้ว
ฝนไปเลยครับ บ๊ายบาย
บายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังบ๊ายบาย
บายบายยัง
มาป๊าป๊าถือให้
บายบายลุงแมนยัง ฮะ
มาป๊าป๊าถือให้
ไปละ
เดี๋ยวดีๆ
บายบาย
ตรงนั้นไปไป
ครับ
วันนี้
ช้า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 
ช้าช้า
ช้าช้า
รองเท้าอยู่ไหน
มา
มามามีอยู่หน้าบ้านมาใส่เท้า